กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุผู้สุคนพี่น้องเจ้าขาผู้ที่อยู่ทางใกล้และก็ทางไกลในประเทศและก็ต่างประเทศนะจ้าผู้ที่อยู่ทางใต้ทางเหนือเนาะที่กำลังหัดชมคลิปผู้ข้าอยู่ตอนนี้พี่น้องจ๋า <laughs> มื้อนี้ก็สิแปลกหูแปลกตาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้แต่งหน้าแต่งตาพี่น้องจ๋าขึ้นบ้าอย่างบ่ฮู้พอดีถ่ายคลิปอีกช่องนึงพี่น้องจ๋าช่องพัชชาพาเพลินเนาะไปถ่ายคลิปช่องนั้นแล้วก็เลย ได้มาถ่ายช่องนี้ต่อก็เลยยังบ่ได้เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนผมพี่น้อง <laughs> มื้อนี้กับสิพาพี่น้องมาเฮ็ดอ่าช่อแม่บายศรีพี่น้องจ๋าแม่บายศรีจากใบตองเหลืองหรือใบตองที่มันเหี่ยวเฉาแล้วบางคนมองเห็นใบตองแบบนี้บ่มีประโยชน์และก็บ่มีคุณค่าแล้วพี่น้องจ๋าเนาะแต่ผู้ข้าอยากลองเอามาเข้าช่อแม่บายศรีเบิ่งพี่น้องว่าใส่ใบตองเหลืองตัวนี้มาเข้าช่อมันสิงามบ่และอีกอย่างมันมีลายดำๆนะเห็นบ่มันเป็นลายใบตองพี่น้องจ๋าใบตองที่มันเหลืองมันแก่แล้วมันก็จะมีลายแนวนี้เนาะมันอาจจะสวยพี่น้องผู้ข้าก็เลยอยากลองเฮ็ดเบิ่งนะเจ้าค่ะว่ามันสิออกมางามหรือบ่งามจังใดกะถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเลยพี่น้องเจ้าค่ะ อันนี้ก็คือผู้ข้าได้ม้วนไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อนิ้วบายศรีมื้อนี้สิใช้เป็นนิ้วบายศรีแบบโบราณประยุกต์พี่น้องจ๋าเนาะเวลาม้วนนิ้วบายศรีค่ะผู้ข้าสิเหลืองหูไว้เด้อจ้านี่พับหนึ่งพับสองพับสามพับสี่ม้วนไปเลยเจ้าค่ะม้วนลงไปเลยแต่ให้มีรูเหลือไว้คือตรงนี้จ้ะพี่น้องเห็นบ่จะมีรูมองนี่เพราะว่าอย่างเอาไว้เสียบดอกไม้พี่น้องจ๋าตกแต่งดอกไม้เนาะจ้าถ้าเฮาบ่เหลือหูไว้มันจะเสียบยากเนาะสอง สี่ หก แปด สิบ สอง สิบสาม สิบสี่เฮาสิใส่แม่สิบหกเนาะจ้ามื้อนี้เนาะอืมนี่ม้วนง่ายๆม้วนนิ้วบายศรีแบบโบราณจ้ะแต่เวลาเข้าซอสูตรของพัชชาน่ะพยายามอย่าให้นิ้วบายศรีกลุ่มให้มันแบนจ้ะใช้นิ้วฮอนบีบลงให้แบนเลยจ้ะนี่ม้วนแล้วแล้วบีบลงไปเลยแบนเท่าใดแห้งดีพี่น้องจ๋าจำไว้เด้อถ้ามันแบนเท่าใดแห้งดีบ่ต้องให้มันกลมนี่บีบลงไปเลยหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเข้าช่อจ้าอ่าอันนี้คือนิ้วยอดนิ้วยอดนี่เส้นยาวๆยาวๆกับหมู่นิ้วยอดยาวใหญ่แบบโบราณประยุกต์จะเข้าช่อแบบโบราณประยุกต์พี่น้องจ๋าอันนี้นิ้วยอดต้องยาวที่สุดถ้ากรณีเข้าแม่บายศรีแบบโบราณแบบนี้ผู้ข้าสินับนิ้วทางเทิงความเดียวพี่น้องนี่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือลวดเด้อพี่น้องเด้อต้องมีลวดหนึ่งเส้นเด้อจ้ามันบ่แน่นอนเด้บางเทื่อเฮาอาจสิอยากได้แบบโค้งงอหรือว่าแบบตรงก็แล้วแต่เนาะต้องมีลวดหนึ่งเส้นจ้าเอาลวดเสียบเข้าไปกับนิ้วยอดเนาะจ้าหลังจากนั้นเราก็เริ่มเข้าช่อกันเลยจ้ะ จ้ะเวลาเข้าก็เข้าง่ายๆเลยพี่น้องจ้ะพับอย่างนี้จ้ะ นี่ก็พับอย่างนี้จ้ะ แม็กหน้าหลังให้เรียบร้อย ส่วนเกินด้านข้างนี้ให้ตัดออกจ้ะ พยายามใช้นิ้วสั้นๆขึ้นก่อนเด้อจ้ะ สีใบตองก็สิบ่ได้งามปานใดเพราะว่ามันมีลายหลายโพดพี่น้องลายดำๆของใบตองน่ะ อันนี้มันบ่แม่นใบตองที่ผู้ข้าตัดเตรียมไว้เด้อมันเป็นใบตองที่สามีผู้ข้าตัดง่ามันออกมันหก แล้วบัดนี้มันกองเอเล่อยู่พุ่นแนมไปแล้วโอ้คือใบตองคือเหลืองงามแท้ว่าซั่นเจ้าของก็เลยไปเก็บลองมาเฮ็ดเบิ่งพี่น้องจ๋าเนาะเพื่อมื้อหน้ามื้อหลังบ่อยากใช้ใบตองเขียวอยากใช้ใบตองเหลืองมาเฮ็ดนะ ก็อยากรู้คือกันว่ามันจะออกมาสวยบ่นะพี่น้องอันใดบ่เคยก็ต้องลองเด้พี่น้องบ่ลองก็บ่ฮู้เนาะบ่ดูก็บ่เห็นบ่ทำก็บ่เป็น ขวา ซ้าย เข้าช่อแบบง่ายๆจ้ะ เสียงรถก็สิดังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อจ้า ตัดด้านข้างออกเสมอนะคะ เข้าช่อก็เข้าง่ายๆพี่น้องช่อบายศรีแบบโบราณนะเข้าง่ายผู้ใดเข้าประยุกต์บ่เป็นก็หัดเข้าแนวนี้เด้อจ้าถ้าเข้าแบบโบราณเป็นแล้วก็เก่งแล้วแหละพี่น้องเริ่มมาหนึ่งก้าวแล้ว เทคนิคก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องจ๋า เทคนิคก็คือว่าดึงใบตองให้แน่นเท่านั้นแหละบ่ได้มีหยังหลายจ้ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็สวยอยู่ได้ล่ะ จักผู้ใดส้มเว้าเอง <laughs> ใบตองเหลืองเนาะ หลายๆคนบ่เห็นคุณค่าใบตองเหลืองแล้ว เหี่ยวแล้วก็คือเหี่ยวเฉาไปเลย ลองเอามาเฮ็ดเบิ่งว่าสิงามเลิศเลอเปิดสือบ่นะ พี่น้องก็คือสิเข้าเป็นเนาะจ้าเพราะว่าเข้าช่อแนวนี้เข้าง่ายเนาะจ้า คนที่ตั้งใจเฮ็ดหรือว่าคนที่ฝึกกะหรี่ขั้นตอนนี้ต้องเป็นพี่น้องเข้าช่อตัวนี้ ต้องเป็นเบิ่งปุ๊บก็คือต้องเป็นโลดพี่น้องจ้าผู้ใดก็น่าสิเฮ็ดได้เนาะ นิ้วสุดท้ายแล้วจ้านิ้วสุดท้ายแล้ว นี่เฮ็ดออกมาเข้ากับว่าเฮาเฮ็ดสวยงามแล้วแต่งามก็นี่ก็คือการตกแต่งเด้อพี่น้องเด้อการตกแต่งน่ะสำคัญพี่น้องบางคนนะเวลาผู้ค้าตกแต่งให้เบิ่งก็สิเลื่อนผ่านเด้บ่เบิ่งเด้เออ <laughs> การตกแต่งน่ะสำคัญกว่าการเข้าช่อซ้ำพี่น้องเข้าช่อเป็นแล้วตกแต่งบ่เป็นก็บ่งามเด้อจ้าพุ่นใด อันสุดท้ายจ้า เก็บชิ้นงาน ใบตองขนาดใบตองอันเหลืองยังกรอบขอบๆได้นี่ ได้ยินเสียงบ่พี่น้องครอบๆเนี่ยใบตอง มันเป็นกล้วยน้ำว้าพี่น้องอันนี้นะกล้วยน้ำว้าทั้งหมดเลยเด้อจ้าที่ผู้ค้ามาเฮ็ดเนี่ยบ่แม่นตานีเด้อจ้า กล้วยน้ำว้าเหลืองมันเหี่ยวแล้ว เป็นยังไงพี่น้องสวยงามไหมคะหลังจากนั้นก็งอค่ะ หักงอนิดนึงจ้ะให้มันได้รูปทรงเป็นยังไงจ๊ะ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผู้ข้าจะไปเด็ดดอกไม้มาตกแต่งกันเด้อจ้าเดี๋ยวจะมาเบิ่งมาชมนำกันจ้ะ เดี๋ยวสิบอกวิธีตกแต่งดอกไม้แบบโบราณให้สวยเนาะจ้ะ อันนี้ผู้ข้าได้เสียบไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ดอกไม้ตกแต่งกับบ่ได้ยากจ้ะพี่น้องจ้าใส่เป็นดอกดาวเรืองฝรั่งเศสเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ข้าก็หาเอาดอกไม้ที่มันมีตามบ้านตามเฮือนเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องให้มันยุ่งยากมากความพี่น้องจ๋าดอกดาวเรืองฝรั่งเศสดอกก็สิบ่ได้งามปานใดจ้าเสียบดอกดาวเรืองลงไปจ้าพี่น้องจ๋าให้ลวดยาวๆนิดนึงเด้อจ้าใส่ลวดเบอร์ยี่สิบเด้อจ้า หลังจากนั้นใส่ดอกบานไม่รู้โรยหรือดอกหัวโล้นเนาะบ้านค่อยเอิ้นเนาะจ้า ทางอื่นเขาสิเอิ้นดอกสามปีแต่นครพนมบ้านค่อยเอิ้นดอกหัวโล้นเด้อจ้า เสียบลงไปเลยจ้าพี่น้องจ๋าเสียบลงไปจนซอดเลยเด้อจ้านี่ซอดปุดเลยจ้าหลังจากนั้นใส่ดอกพุดพี่น้องจ๋าดอกพุดดอกพุดที่ตูม พอดีสวยเนาะตูมกำลังห้อยมาลัยนะพี่น้องนี่ประมาณนี้เด้อจ้าบ่ได้เอาตูมจนว่าสิบานเด้อบ่เอาเด้อจ้าตูมนั้นบ่งามจ้า เอามาเสียบใส่ข้างเทิงเนาะ ตัดออกครึ่งต่อครึ่งจ้าดอกพุดนะมันจะมีหอยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดที่จับดอกพุดดุๆก็จะฮู้ว่ามันจะมีหอยบักตรงกลางนี่หอยมันจะใหญ่ๆมองนี่เราก็ตัดตรงนี้เลยเนาะจ้ามันสิได้เสมอกันเนาะพอเสียบดอกไม้ได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้าหลังจากนั้นเราก็จะมาเสียบแต่งบัดนี้ เสียบแต่งแน่นอนจ้าดอกไม้บ่เท่ากันอยู่แล้วดอกไม้ธรรมชาติของเฮาเนาะมันมีดอกน้อยและดอกใหญ่เฮาก็ต้องเรียงตั้งแต่ดอกน้อยลงไปหาดอกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนี่เสียบเรียงไปแนวนี้เลยจ้าบ่ต้องยุ่งยากพี่น้องจ๋า เฮ็ดแบบง่ายๆ เบิ่งหนูออกมามันสิงามบ่พี่น้องจ๋า เนาะสไตล์บ้านๆเนาะมีความเป็นโบราณโบราณผสมประสานพี่น้องจ๋าเนาะผู้ข้าน่ะมักหยังแบบโบราณหรือว่าความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ อืม นี่ มักหยังแบบโบราณโบราณผู้ข้านะ นี่ เสียบลงไปเลยบางคนก็สิว่าอุ้ยมันดอกไม้ใหญ่มันบ่งามงามสำหรับข้อย <laughs> ข้อยมักแนวนี้พี่น้องจ๋าคือทางลาวเวียงจันทน์หรือว่าลาวอัน แขวงใดก็อย่าเนาะพี่น้องเนาะที่ผู้ข้าเห็นใน YouTube ดอกว่าเขาเจ้ามีงานดอกงานแต่งนะเขาเจ้าสิเน้นดอกดาวเรืองเป็นหลักได้พาขวัญเขาเจ้านะ ถามว่างามบ่งามได้พี่น้องมันงามแบบ โบราณโบราณหั้นนะมันงามแบบแต่ งามแบบที่ว่าไหนเนาะมันมันมีเสน่ห์ของมันเองนะพี่น้องจ๋ามันมีเสน่ห์มันมีมนต์ขลังของมันเองดอกดาวเรืองเนาะเขาเจ้าปักหลายหลายได้ในพาขวัญนะ ส่วนมากมีแต่ดอกดาวเรืองกับดอกรักนี่แหละทางลาวที่ผู้ข้าเห็นเนาะแล้วก็ดอกสามปีอันนี้แหละเนาะ ก็สิบ่ได้มีอย่างมากมายได้ของทางเพิ่นก็ได้ ก็ยังงามว่าซั่น นี่เสียบเรียงลงมาเรื่อยๆพี่น้องจ๋าเสียบเรียงลงมาเรื่อยๆเลยจ้า น้องเจ้าขาตอนนี้ก็เซตเป็นที่เรียบร้อยเนาะเจ้าค่ะแม่บายศรีจากใบตองเหลืองเนาะพี่น้องเนาะประดับดอกดาวเรืองฝรั่งเศสและก็ดอกหัวโล้นเนาะจ้าและก็ตามไปด้วยดอกอ่าพุดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวได้พี่น้องสวยงามอยู่บ่เจ้าคะติชมเข้ามานุพี่น้องเฮาใส่ดอกไม้บ้านๆของเฮาพี่น้องเจ้าขา ใส่ดอกไม้บ้านๆก็ยังมีความสวยงามอยู่บ่ มีความงามแบบโบราณโบราณเนาะเจ้าค่ะพี่น้องจ๋า งาม มีเสน่ห์มีเสน่ห์ดีพี่น้อง นี่แหละผู้ข้าถึงบอกว่าเฮ็ดแม่บายศรีบ่งามเฮาตบแต่งงามก็งามอันนี้แม่บายศรีเฮาก็เป็นสีเหลืองเนาะแปลกตาหูแปลกตาพี่น้องบ่ค่อยได้เห็นเนาะจ้า ผลงานออกมาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะคำผิดพลาดอะไรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเจ้าขาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเด้อเจ้าค่ะพี่น้องจ๋าผิดพลาดอะไรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า